Toyota YARIS หนึ่งจุดสอง Sport นะครับ ตัวนี้เป็น Black Sunroof นะครับ ล้อแม็ก สิบหก นิ้วนะครับ อัลลอยปัดเงานะครับผม ซื้อกับเรานะครับผม มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ใช้ในเมืองนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ กว้างมากนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเซลโอโอเพอร์เฟกนะครับ วันนี้เราก็มานำเสนอรถนะครับ Toyota นะครับ Toyota YARIS หนึ่งจุดสอง Sport นะครับ ตัวนี้เป็น Black Sunroof นะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟเป็นไฟ Daylight มี Daytime Running นะครับ กระจังหน้าสีดำนะครับผม ตัดกับตัวรถสีขาวนะครับ มีชุดแต่งนะครับ รอบคันนะ มี fog lamp หรือไฟตัดหมอกนะครับผม ด้านข้างนะครับ ล้อแม็ก สิบหก นิ้วนะครับ อัลลอยปัดเงานะครับผม ไฟที่หูช้างนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวให้นะครับ ด้านในนะครับผม เป็น two-tone นะครับ สีดำตัดแดงนะครับ ดูสปอร์ตสวยงามมากเลยนะครับผม ภายในสวยยังใหม่อยู่มากเลยครับ รถคันนี้ปี สองสอง นะครับ จด สองสาม นะครับ ดูเม็ดอาร์คกันนะครับผม นะฮะ ยังสวยงามเรียงกิ๊บเลยนะครับผม ตัวนี้ใหม่มากนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจรถ Yaris Sport ตัวนี้นะครับ ถือว่าใหม่จริงๆนะฮะ อ่า มาดูด้านหลังนะครับ legroom จะเสนอความคุ้มค่าของ legroom นะครับผม ตัวนี้นะครับ กว้างนะครับสำหรับลูกค้าที่หารถ หรือว่าคุณผู้หญิงที่หารถใช้ในเมืองนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ กว้างมากนะครับผม ภายในดูสปอร์ตดุดันมากเลย ด้านหลังนะครับผม นะกว้างนะครับ มี ที่เก็บสัมภาระกว้างมากนะครับ มีที่ปิดสัมภาระด้วยนะครับ ด้านในนะครับสำหรับท้ายสัมภาระนะครับ ตัวนี้นะครับ กว้างมากนะครับ ผมนะสูงร้อยเจ็ดสิบนะ ยังลงไปนั่งได้เลยนะครับผม แล้วก็สามารถสำหรับสายแคมปิ้งหรืออะไรเงี้ยครับ สามารถไปนอนได้นะนะครับ ก็นอนก็ต้องนอนได้นะครับ แต่ต้องหาที่มาลองนิดนึงนะนะครับผม ตัวนี้ก็ยังกว้างอยู่นะครับผม อ่า นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่คิดว่า ไม่กว้างครับ ตัวนี้กว้างมากเลยนะครับผม อ่า นะฮะ ตัวนี้นะครับผม จะเป็นชุดปะยางพิเศษแทนนะครับ ความสบายความสะดวกสบายของตัวนี้ก็คือเป็นปั๊มลมและมีซิลิโคนให้นะครับผม ด้านท้ายนะครับผมตัวนี้นะจะมีกล้องมองหลังจากศูนย์เลยนะครับ แถมมาให้เลยนะครับ แต่ว่าซื้อกับเรานะครับผมมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับการอุบัติเหตุนะครับ เป็น record ข้อมูลได้นะครับผม ซื้อกับ Perfect คุ้มค่าเสมอนะครับ เรามาดู ด้านคนขับกันนะครับผม ด้านข้างนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้านะครับผม กระจกไฟฟ้านะครับ มี push start นะครับ รุ่นนี้เป็น push start นะ มี multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ มีรับสาย multi มัลติมีเดียให้ด้วยนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ อย่างดีเลยนะครับ ผมตัดดูแลสปอร์ตขับแล้วดูสวยงามนะครับ หน้าจอนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับ จากโรงงานนะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับผมนะครับ มีปรับทุกอย่างเป็นออโต้ได้เลยนะ แล้วก็มีเกียร์ออโต้นะครับผม อ่า นะครับ เราไปดูเครื่อง หน้ากันนะครับ อ่า นะครับ เครื่องยนต์นะครับผม เจ้า Toyota Yaris ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับ สมรรถนะคือประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่หาแบบประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ วิ่งทางไกลก็สบายนะครับไม่ต้องกลัวเลยครับผมแถมเป็นแบรนด์หลักด้วยนะครับผม นะฮะ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ Toyota Yaris ตัวนี้นะครับ ผ่อนสบายๆนะครับแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้รถผ่อนสบายๆรถใหม่ๆปีใหม่ๆนะครับ ต้องแนะนำ Toyota Yaris Sport ตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อเบอร์ด้านล่างของ Perfect ได้เลยนะครับด้านล่างด้านล่างตรงนี้นะครับผมอ่ายังไงถ้าสนใจกิ้งกังมาได้นะครับยังไงเซลโอก็ขอขอบคุณนะครับ ต้องแนะนำ Toyota Yaris Sport ตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อเบอร์ด้านล่างของ Perfect ได้เลยนะครับด้านล่างด้านล่างตรงนี้นะครับผมอ่ายังไงถ้าสนใจกิ้งกังมาได้นะครับยังไงเซลโอก็ขอขอบคุณนะครับ